บ่เบิดสามหน่วยเด้
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
บ่
อันหนึ่ง โอ้ใจดีขนาดนี้เมียกัน เอา เอาสับกินสับดอกเอา เอา โอ้จะเราถ่ายปืนนำซะเนี่ย
นี่ตัวบ่ได้ปอกนี่ก็มีนี่
เออก็เอามาให้
โอ้
กำลังใจคืนนะนะ เออเห็นแล้วบ่นี่นี่
เอานี่เอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
นี่
เอาตัวนี้นี่
ถ่ายปืนนำซับหน้าผากนี่เบิ้ง
เอานี่นะ
เดี๋ยวลิ้นหน้าผากนะมีด เห็นแล้วใจขึ้นนี่เห็นเมียนี่ ใช่แล้วมันลิ่น สบายดีพี่น้องการสักทายสบายดีเนาะพบพอกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หลังจากบ่ได้พบพอกันโดนแห้งอีหลีพี่น้องเนาะห่างหายจากการ เฮ็ดคลิปหรือว่าจากการไปหาปูหาปลาล่าสัตว์นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแห้งเนาะหลายคนก็ถามหา มื้อนี้พี่น้องกลับสู่ อาชีพเดิมก็คือสิไปล่าปลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นปลา หยังก็แล้วแต่พี่น้องที่มันขึ้นมาหน้าน้ำ ฮะ อยากไป บ่เจ้าเบิ่งอันนี้นี่ เบิ่งอันพวกมาติดอัน อิหยังก็ Wi-Fi อันนี้
ขาจะว่าเขามาก็จะ
บ่ได้จักหน่อยแหละ เขาว่าต้องเบิ่งทาเบิ่งตัวจริงเขาว่า
บ่โทรศัพท์ไปประมาณ
เจ้าทาเบิ่งคันเข้ามาเจ้าก็โทรหาคอก่อนสิขึ้นมาก่อนสิไป
โหยสิไปสิมาอยู่
เลาะเบิ่งไกลๆนี่แคมเซ็ตนี่ โทรหาคอเขาสิขึ้นมา สั่งเขามาติด Wi-Fi ให้พี่น้องเพราะว่ามันลำบากยากแห้งอีหลี ก็เลย สั่งให้เขามาติดแต่ว่ายังบ่ทันแล้วเขายังจะเข้าไปไส ก็เลยต้องรอเขาอีกพี่น้อง รอถ้าพวกมาติดนั่นแหละเนาะ มื้อนี้พี่น้อง อัปเดต ปืนใหม่ บ่แม่นปืนเฮาดอกปืนยืมเข้ามา
แม่น สิว่ายิ่งดีอันนั้นด้านไปสิว่าอีนั่นน่ะ
นั่นน่ะ อันนี้ก็ย่างก็ใส่ใหม่ อันนี้ไปยืมเข้ามาย่างมีเส้นเดียวแต่ว่าคำแสงมีย่างอยู่แล้วเนาะคำแสงใส่อีกเส้นหนึ่งเป็น2เส้น
แม่นได้กี่กองหัวใจ
เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาสิไปล่าคือเก่า2คนกับบ่าวคำใส
สบายดีพี่น้อง
บ่าวคำใสกับบ่าวคำแสง เดี๋ยวสิลงไปเลาะย่างคำพี่น้องยันว่าม่านให้ก็มีเนาะ ด้นแล้วเฮาบ่ได้ลงไปเลาะเบิ่งเนาะบ่แม่นน้ำเซได้พี่น้องน้ำเซดน้ำเซด น้ำเซดแม่น้ำเซดอยู่ไกล
น้ำซี น้ำซีบ่หานลงแล้ว
น้ำเซห้าม บ่แม่นบ่หาน บ่กินปลาพี่น้องบ่กินปลาน้ำเซมันเป็นแบบอะเยืองแทงคอเนาะ ก็คืออันเรื่องเล่าที่พี่น้องได้ติดตามรับชมทั้งคลิปก่อนๆนั่นแหละ เกิด คนเสียชีวิตเนาะ ໄປ ຮັກສາເສຍເວລາ ຂີ່ລົດລົງໄປເລີຍ. ມີບໍ່ທາງລົດລົງໄປ? ໄປຈອບເບິ່ງເນາະ ຢ້ານວ່າໝານໃຫ້ຕອນແລງໆເນາະ ພໍໄດ້ເອົາມາເຮັດສູ່ກັນກິນຍາມແລງໆ. ໄປ Let's go. ກົດແລ້ວບໍ່? ມາຮອດຈຸດອັນນີ້ແຫຼະ ດຽວໄປພົກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນພົກຢູ່ງ່າໄມ້ເນາະ ເບິ່ງທີ່ສູງ. ທາງນີ້.
แม่นสุภาพให้
ติดไฟ ยายสิ ใส่ป่าปลูกอ่ะ สิมาบ่หมุนเมื่อกี้ข้าวต้มข่อยอีกเด้
จะเห็นยังไงเนี่ยข้าวต้ม
ต้ม
มากินน้ำมันกล้วย
บ่เบิดสามหน่วยเด้
อันนึง อันนึง
บ่
อันนึง โอ้ใจดีขนาด เฮ้ยเมียกัน เอา เอาสับกินสับดอกเอา เอา โอ้จะเราถ่ายปืนนำซะเนี่ย
นี่ตัวบ่ได้ปอกนี่ก็มีนี่
เออก็เอามาให้
โอ้
กำลังใจคืนนะนะ เออเห็นแล้วบ่นี่นี่นี่
เอานี่เอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
นี่
เอาตัวนี้นี่
ถ่ายปืนนำซับหน้าผากนี่เบิ้ง
เอานี่นะ
เดี๋ยวลิ้นหน้าผากนะมีด เห็นแล้วใจคืนนี่เห็นมีดนี่
นี่ใส่แต่ป่านะ
<laughs>
ฮะ
บ่ได้ยิงว่าบาทพี่น้อง
นี่ใส่
บ่มาน ทั้งเฮาไปค่ำแน่เนาะแดดบ่มี เฮาไปแล้วแสงแดดมันเบิดล่ะ
เกี่ยวง่ายกับแดด
อ้าวป้ามันขึ้นยังกังเว้น
ตรงอันนี้ไม่แดดดิ บ่ได้กิน
อีกอย่างมันบ่มีแดดมันก็เฮาก็แนมบ่เห็นแน่เนาะเฮาใส่แดดส่อง
สิได้กินซุปผัก กินข้าวกับซุปผักเลยจ้ะ
ก็ เอาไว้มื้อหน้าซะ เอามื้อหน้าอยากไปแต่ชีวิตเว้นแน่มันจังเห็นเนาะยามแดดส่อง เฮ็ดข้าวต้ม
นี่ได้น่ากินแดง กินเด้อจ้ะ
ข้าวต้ม มากล้วยกับในถั่วดำ
เห็นแป้งว่าสิเฮ็ดขนมมกไปเบิ่งหมกขาวบ่มี ก็เลยมาซื้อ
บ่มานพี่น้อง
ไปมายังอยู่นะ
Wi-Fi ก็บ่มานคือกันพี่น้องเอ้ย
เขาสิติดไวไฟ
ให้ดีใจมันแห้งมื้อนี้ฮะ เขามาแล่นให้แล่นสายไฟแล่นใส่อันหม้อ อันนั้นเรียบร้อยเบิดเลยนะ อันแนวอันนั้นแหละแนวจ่ายสัญญาณนั่นแหละหัวสัญญาณจ่ายเบิดแหละเอามาเบิดแล้วเนาะติดเบิดแหละพี่น้องสายไฟสายพื้นยังเบิดพุ ไปแล่นมา
กูขึ้น
คำแสงก็เลยนั่งท่าคราวหนึ่งเนาะสิเพิ่นไปต่อ บัดนั่งท่าบัดโถบัดด้นเติบ มาแล้วเพราะว่ากูเอาดึงเอาเบิดไปเบิดเมื่อเบิดเมื่อเลยพี่น้อง อ้ากู
โอ้ว่าใจ
มาบ่ได้ว่าเรื่องไล่มาเอาหมดเลย
มาแล้วก็ดึงเอาดึงเอามางเอามางเอาเมื่อ
กูทำแหะได้แล้วบ่ไปใส่หะ ไปใส่อันนั้นเขาว่า ได้เด้อบ่ เด้อจังลงรถมา <laughs> บ่ได้ขับขึ้นรถแล้ว
เอาอันไหน
แต่ว่ามันบ่ได้เด้อค่ะบอกอันนั้นฝากบอกได้ในเด้อว่ามันบ่ได้แน่เฮ็ดแนวใดสิได้ใช้ขอยไปเบิ่งแล้วมันบ่มีอัน มันเต็มเบิดแล้วเพิ่นว่าบัดถ้าแต่เขาเซาใช้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเอาแล้วบัดนี้
อ๋อ
ถ้าเข้าเศร้าสะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในขุมทางเวนมันก็เป็นแบบคล้ายๆหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้อง
อืม
พอมันแหยกออกมาบ้านใหญ่พูนก็ขี่เข้าไปอีกพี่น้อง เขาก็ใส่ลายคนประมาณ
เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณเลยนะ
5-6 คนพุ่นมั้งเนาะรวมหมดในกลุ่มตัวนี้
ที่จริงนั้น
เขาว่ามันเต็มมันหมอแบงมันหามันเป็นหมอแบงของมันต่างหากเขาว่ามันเต็มนี่ฮะ
มันมีจำนวนจำกัดว่าซั่นซะหม้อหนึ่งมันสิมีอยู่ห้าเฮือน
แล้วคือบ่เอามาไหมเลย
อืม
หากล่อง จักแล้ว
ก็งงคือกันพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็บ่ถามเขาคือบ่เอามาใหม่
บ่อยากเอามา
แต่ละมื้อนี่สัญญาณนี่
ปีนดังขาเฮือน
ฮู้บ่พี่น้องเวลาคำแสงอัพคลิปจะว่าอัพอยู่ไสพี่น้องผู้ขี่รถเข้าไปในบ้านผู้
ในบ้านก็ยังบ่อยากมี
ไปยืนอันให้มาเฮาอยู่แคมทางพุ่น
เจ้าก็ว่า
เพื่อสิอัพได้
อันนั้นจีบ
บางคนเขาย่างออกมาเขามาแนมในนาเฮาหัวก็ขี่รถนี่ไปบ่อนใหม่
แต่สิว่ามันจะ
เป็นตาอยากหัวเด้อ
ไปลากยานว่าไปลากของเขาบ่จัก
อันนี้นี่สิแชทนี่สิเฮ็ดหยังยังบ่มีพี่น้องความแบบอันนั้นสัญญาณความแบบอันนั้นลีลอ
คลิปนี้คือสิได้ลงพุ่นแหล้วตอนเลิกพุ่นแหละบ่ตอนเลิกก็มื้ออื่นพุ่นแหละ
นี่
<laughs> เก็บตัวอี
ขึ้นโต๊ะอีสัญญาณ
บ่ได้บ่ได้
บ่นั่นยังเลยพี่น้องเอ้ยดินบ่ได้เลยแต่ยามเห็นบ่ ยาม เอื้อยโทรมาแต่ไทยเอื้อยอ้ายโทรมาแต่ไทยก็ แล้ว
เอาอันหนึงขึ้นเทิงหลังคา
ปูน อันนึงไปวางไว้พูนอีกหน่วยนึงไปวางไว้พูน
สวยกัน
ไปวางป้ายอยู่ลักหัวอยู่ทางขนุน
จะเป็นบ่หมานพี่น้อง จะเป็นบ่หมานมื้อนี้ฮะ
เอิ้นว่าคนบ่มีบุญ คนไม่มีบุญ
อุตส่าห์คอคอร์ดใส่ว่าสิเอาอันนั้น Wi-Fi ใส่
ไปกินข้าวกับตำบักหุ่ง
เดือนละ 200,000 พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วตก อะไรคุยกันเรื่องอัน
ก็แต่อยู่ว่าน้องเคย
ราคายังเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องแต่บิดว่า 165,000 เนาะคุยกันคำแซงว่า
เดือนหนึ่ง
อย่ามันบ่แห้งเนาะคำแซงว่าเอาอัพขึ้นอีกอันนั้นขึ้นอีกว่าโอ้เพิ่นน่ะได้เนาะเพิ่นน่ะเอาเดือนละ
เลยเอาตัว
200,000 เด้อ นะคำแซงก็ตกลงเนาะก็เอาเนาะก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว
อย่าสัญญาณมันคอย
แล้ว
บ่ได้ซ้ำ
ยังมาอันนี้คือเก่า
ไปอยู่หน้าพุ่นแหละ
อ่ะพี่น้องมีแต่ว่ารอถาเนาะมืออื่นหรือว่ามือหน้าคำแซงสิไปล่าป้าให้เบิ่งพี่น้องส่วนมื้อนี้หันบ่มานพี่น้องมาเลยคำมันบ่มีแสงก็เลยกลับมาก่อนเนาะบ่เห็นซ้ำพี่น้องบ่ได้ยิงซ้ำอัน หน้าใหม่ บ่ทันได้ใส่ซ้ำ
เอาไปยืมเขาก็บอกไปส่งเขา
เออส่งกันจังส่ง เนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้า EP หน้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้ากินนั่นต้ม ข้าวต้มมัดของน้องรัดนี่ ข้าวต้มถั่วดำในถั่วดำโอ้อาย
บ่แม่นข้าวต้มกะทิเด้อ
เผ็ดมากเลยนี่
หวานถั่วดำละมักนะ
โอ้ยว่าแต่ถั่วดำถั่วดำแล้วเรามักเบิดแล้วนะ
มากินเด้อไอ้เพชรเด้อ <laughs>
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าสบายดีเด้อบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย